เป็นไงบ้างครับศึกมวยมันส์สนั่นเมือง
วันนี้มวยมวยต่อย
นัดแรกปฐมฤกษ์
ใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นๆนะใจเย็นดีใจนะครับ มวยต่อยกันดีทุกคู่นะครับ ต่อยกันสนุก แล้วก็คู่นี้ก็ต้องชื่นชม เพราะว่าชกเสร็จผมก็ดูดูเสาเอกชนะ อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะ เพราะว่าอาวุธเขาได้ชัดเจนจะแจ้ง ยกห้ากุมารดอยเนี่ยผมก็จะเดินไปตำหนิกุมารดอยว่าทำไมยกห้าออกมาแล้ว แล้วใครไปสั่งว่าไม่ให้เดินนะครับ จริง ๆ มวยเพชรยินดีเนี่ยไม่มีนโยบายแบบนี้นะ ยกห้าไม่มีรู้มากนะครับ ต่อยมวยก็ต้องต่อยให้มันครบห้ายก อันนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปบอกทีมงานอยู่เนี่ยว่าว่าว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าต้องยอมรับว่าสี่ยกเนี่ยเขานำไปแล้ว ยกห้าเราต้องเป็นตัวไล่ตามเข้าไป ไม่ใช่ยกห้าไปไปออกออกลูกแบบยืนเต้นแบบนี้มันก็เขาตัวชนะเขาก็ต้องคุมเกมอยู่แล้วถูกไหม
อย่างนี้เสี่ยโบ๊ทวางโปรแกรมเสาเอกเจอใครครับไฟต์หน้า
บอกพี่ทีสิวะ
อยากเจอกับเออเพชรสมัยก็ได้ครับ
เพชรสมหมายเหรอน้ำหนักอะไรอ่ะ
ร้อยสิบแปดก็ได้ครับ
ร้อยสิบแปดเหรอ
ครับ ได้ครับ
ได้ไหมเคยต่อยกันยัง
ได้ครับ เคยเคยครับตอนร้อยเจ็ดครับ เคยครับ
แพ้แพ้ชนะ
ชนะครับ
ชนะมา เพชรสมหมาย
ครับ ครับ
เออ
มีโอกาสไหมครับเสี่ยโบ๊ทแบบนี้ต่างศึกต่างสาย
ต่อยได้ครับทุกศึกอะครับผมยินดีต้อนรับ แล้วก็เป็นคู่ที่ผมเชื่อว่าคนอยากดูนะนะครับ คนอยากดูเดี๋ยวก็ประสานกันทางน้ำหมายเพราะว่าตอนนี้ก็แลกมวยกันอยู่แล้ว
ครับครับผม
นะครับตรงไฟหน้าเพชรสมหมาย
ครับผม
เอานะร้อยสิบแปดนะ
เอาเอาครับ
อ่ะจัดให้จัดให้
โอเคครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับผมครับ
เอาแล้วเอาเอาเอาเสาเอก
อ่ะเสาเอกหน่อย
โอ้โห วันนี้ป้องกันสำเร็จนะ
ครับ
เอาบางยากับเล็กมาเลย
อ่ะเป็นไงบ้างครับสี่ยกจังหวะที่กุมารดอยเดินมาต่อยหมัดเห็นเลยว่าเขาต่อยแรง แล้วก็มีจังหวะหวาดเสียวด้วยตอนนั้นเป็นไงบ้างสถานการณ์บนเวทีความรู้สึกเรา
ก็ก็ไม่ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ ก็เฉยๆครับ
เฉยๆเลย
ครับ ก็เจอมาหลายไฟต์แล้วก็ชินแล้วชินแล้ว
อืมสสถานการณ์ช่วงไหนที่ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าเอ้ยเกมนี้เป็นของเราแล้ว
ก็มั่นใจตั้งแต่ก่อนชกแล้วครับ ก็วันนี้ก็มามั่นใจครับ
อืม คือก่อนขึ้นเวทีนี่มั่นใจเลย
อ่าครับผม
แล้วลูกเกมบนเวทีก็คือไม่ได้ทำให้เราลำบากใจเลย
ก็ไม่ครับก็ไม่
ตอนที่เซียนมวยตะโกนว่าหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวตอนนั้นกังวลหรือว่าคิดว่าเฮ้ยมันจะมีผลอะไรไหม
ไม่ครับชินแล้วพี่
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ชินแล้วครับ
ชินแล้วใช่ไหมด้วยสไตล์แบบนี้นะ
ครับ ครับ
อยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยครับกับสไตล์การชกของเราที่มันเป็นแบบนี้น้อ็ง
ก ถึงผมชกเออไม่สนุกเท่าไหร่ก็ผมชกเพื่อชัยชนะครับ
อืม ครับ เมื่อกี้เห็นพูดกับเสี่ยโบ๊ทว่าอยากเจอเพชรสมหมาย
ครับ
และถามถามพี่หลวงก่อนดีกว่า ในฐานะที่ดูแลการซ้อมของน้องคิดว่ากับเพชรสมหมายนี่มุมมองยังไงเพราะว่าเจ้าตัวเขาอยากเจอ
ร้อยสิบแปดกับใครก็ได้หมดครับ
ได้หมดใช่ไหม
อืม
ผลงานน้องวันนี้เป็นไงบ้างพี่
ก็ต่อยได้ตามเกมตามแผน จะจะเห็นได้จากโคมตักที่เราทำการบ้านมา วันนี้เราผมเน้นเตะซ้ายเตะตีนหน้าเข้าทุกดอก
ครับ ครับ
แล้วก็ให้มือขวาทัดไว้ เพราะว่าเขามีลูกต่อยแล้วก็เหวี่ยง
อืม
แล้วก็ห้ามถอยตรงต้องหมุนหมุนๆไปอยู่ใกล้ห้ามอยู่ใกล้เชือก
มีมีจังหวะไหนที่ตื่นเต้นแล้วก็หวาดเสียวไหมพี่
ผมมั่นใจครับ ผมมั่นใจแล้วผมมั่นใจอยู่แล้ว
มั่นใจเลยใช่ไหม
คือผมพูดกับน้องอย่างเดียว
อืม
ไม่ประมาทอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เพราะเขามีลูกที่คาดไม่ถึงเยอะ
อืม
ที่ให้มือขวาทัดไว้ แล้วก็เวลาอย่าใกล้เชือกเพราะเขามีลูกเหวี่ยงลูกอะไรแบบนี้
อืม
แล้วน้องก็ทำได้ตามที่ที่ทำกันบ้านมา
ครับผมอ่ะเสาเอกนิดนึงทำไมถึงอยากเจอเพชรสมหมายอ่ะ
ก็เป็นเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายเลยครับก็
อืม
แฟนมวยหรือว่าเซียนมวยน่าจะชื่นชอบครับคู่นี้ก็
เออแล้วก็มองว่าคู่นี้แฟนมวยน่าจะอยากดูใช่ไหม
ครับน่าจะสนุกครับต่างคนต่างชนะเพชรศิลาด้วยกัน
อืมโอเคครับสุดท้ายน้องฝากอะไรถึงแฟนคลับ FC ที่เชียร์และให้กำลังใจเราครับ
ก็อยากขอบคุณพี่เล็กจารากาครับ ก็อาชีพแล้วก็ผมทำได้แล้วครับ พี่ผมก็กู้หน้าพี่แล้วก็ขอบคุณพี่หลวงพี่เปิ้ลอาจารย์สุรัตน์สิงห์หล่อครับแล้วก็ทุกคนทีมงานทุกคนที่มาเชียร์วันนี้ก็ ผมป้องกันแชมป์ได้สำเร็จสำเร็จแล้วครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับเสาเอก
โอเคยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยอ่ะยินดีด้วยก็นี่ยอมตัวเองก็ป้องกันแชมป์สำเร็จครับเนี่ยทีมงานนี้ก็มาจาก